นวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านโคกสะอาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ผู้จัดทำนวัตกรรม นางสาคร อินธิราช นวัตกรรมเรื่องเด็กยุคใหม่ฉลาดใช้ฉลาดบริโภค สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ปัญหาที่พบ ในวิชาสุขศึกษา ครูผู้สอนในวิชาสุขศึกษาขาดสื่อ หรือนวัตกรรมการเรียนการสอน เรื่องการพิจารณาและใช้สินค้าสุขภาพ ขาดสื่อที่จะทำให้เด็กได้ฝึก และทบทวน เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเนื้อหาวิชา และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จึงได้คิดค้นนวัตกรรม เป็นสื่อการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาความเข้าใจของนักเรียน ชื่อว่าเด็กยุคใหม่ฉลาดใช้ฉลาดบริโภค สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นวัตกรรมนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้และความเข้าใจในเนื้อหาวิชา และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขั้นตอนการดำเนินงาน ใช้วิธี พี ดี ซี เอ พี คือการวางแผน ดี คือการปฏิบัติตามแผน ซี คือการตรวจสอบ และ เอ คือการปรับปรุง ขั้นตอนดำเนินงาน เริ่มจากกำหนดเครื่องมือที่ต้องใช้ในการตรวจประเมินคุณภาพ เน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมทั้งด้านร่างกายสติปัญญาสังคม และอารมณ์ รวบรวมสรุปผลและประเมินผลการใช้นวัตกรรม ตรวจสอบพร้อมทั้งปรับปรุงแก้ไข และจัดทำเครื่องมือฉบับจริง หลังจากทำนวัตกรรมแล้วนำมาใช้จัดการเรียนการสอน ในวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีปีชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยใช้หลักในการจัดการเรียนการสอนแบบซิปป้าโมเดล คือให้นักเรียนมีส่วนร่วมทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา สังคมและอารมณ์ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกับบุคคลอื่น รวมถึงส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักเชื่อมโยงความรู้ใหม่กับความรู้เดิมของตน ประโยชน์ที่ได้จากนวัตกรรม หนึ่ง มีเทคนิคและแนวทางใหม่ๆในการจัดการเรียนรู้ สอง มีนวัตกรรมที่เหมาะสมและสนองต่อความต้องการของนักเรียน สาม ทำให้นักเรียนได้พัฒนาความรู้ความสามารถในเรื่องการพิจารณาเลือกซื้อสินค้า สี่ นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียน หลังจากใช้นวัตกรรมเด็กยุคใหม่ฉลาดใช้ฉลาดบริโภคสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการวัดและประเมินผลหลังการใช้นวัตกรรมพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สามคะแนนทดสอบหลังเรียนได้สูงขึ้น และมีการเผยแพร่นวัตกรรมทั้งในโรงเรียนและช่องทางโซเชียลของโรงเรียนบ้านโคกสะอาด ความสำเร็จ ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมในโรงเรียน มีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ การได้รับการนิเทศกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ และมีระยะเวลาในการดำเนินงานอย่างเหมาะสม ขอขอบพระคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสะอาดที่ให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาจนนวัตกรรมชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ถือเป็นโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมในปีการศึกษาต่อไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ